กับพี่อู๊ดคุณมงคลต่อจากช่วงเช้านะคะทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนั่นเองสวัสดีค่ะพี่อู๊ดค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับพี่ม่อนแล้วก็ผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
เอ๊ะกราฟมีเงินปันผลไหมไม่น่ามีนะ
กราฟใช่ไหมมี
ค่ะเอามีเหรอคะ
คือแต่ต้องรอนะ เพราะว่าที่ผมคำนวณตอนนั้นนะสมัยตอนที่เขายังไม่ลงกิจการนะผม convert ผมคำนวณได้อะ ประมาณบาท50นะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ ได้ ขอเสียงดังนิดหนึ่งค่ะพี่อู๊ดเสียงหาย
กราฟเนี่ยตอนมันอาจจะคำนวณยากนิดนึงตรงที่เขารวมกิจการแล้วเขาไม่เคยจ่ายเงินปันกราฟไม่เคยจ่ายเงินปันผลไงเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยที่ผมเคยคำนวณได้ก่อนลงกิจการน่ะผมคำนวณได้ว่าเขาจะจ่ายประมาณบาท50แถวๆนั้นบวกลบแถวๆนั้นอยู่ใน
โอ้ยังอยู่
แถวๆบาทแต่เนี้ยที่ล่าสุดเนี่ยที่เขา forecast กันคือบาทประมาณบาท20กว่าเอาเป็นว่า range เท่านั้นนะบาท20ถึงบาท50 ประมาณ
บาท 20ค่ะรวมกับ
แถวๆนั้นนะประมาณนั้นครับ
ตัวอินทัชนั่นเองนะอินทัช
ใช่ครับ
เดิมเขาเป็นหุ้นปันผลแต่ถ้าตัวกราฟเพียวๆไม่ค่อยมีเนาะต้องเอาแอดวานเอ้ยต้องเอาอินทัชมาใส่
ใช่ครับ ก็จะเสียเปรียบไง คือนั่นเป็นเหตุผลหนึ่งครับที่คนที่เป็นอินทัชเนี่ยเสียเปรียบเพราะว่าตัวเองเคยได้ยิวดีๆแล้วคุณมาเจอกัฟยิวต่ำอ่ะคุณ
ได้ เสียเปรียบกับ อืม
จะเสียประโยชน์มันผมก็เลยตอนนั้นนะสมัยนั้นผมก็เลยแนะนำให้ เปลี่ยนอินทัชไปเป็นแอดวานซ์แทน
อืม ได้
นะครับเพื่อ keep yield ไว้
ได้ค่ะ อืม ก็ตลาดเป็นเด้งมาเนาะในช่วงท้ายปีนะคะพี่อุ๊ด
ใช่ฮะเด้งแต่ก็
อ่ะ คนก็ซื้อโซนล่างกันแต่บางพวกปตทพวกอะไรเงี้ย
ใช่ฮะคือตอนพอเด้งอย่างนี้นะ
ไล่ซื้อโซนล่าง
แล้วก็เด้งแต่เป็นความไม่ยั่งยืนนะเด้งแบบแล้วเดี๋ยวก็เปลี่ยน ถูกไหมฮะเด้ง
คนก็เลยไม่กล้าที่จะเข้ามาเก็บตาม
ไม่กล้า คือเดลต้าเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเงี้ยอย่างพวกแต่ละตัวเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจับจะเห็นไหมครับว่าหุ้นที่มันเป็นตัวหลักๆของตลาดเนี่ยจะเป็นเดลต้าแบงก์แอดวานซ์ที่ผมเห็นนะที่ ติดประเภทขยับดีๆอยู่ตลอดนะเดลต้าแบงก์แล้วก็แอดวานซ์หลังๆมาตั้งแต่เราคุยกันเรื่องราคาต่ำอ่ะก็คือ CPALL ก็เริ่มมาแล้วการบินไทยเริ่มกลับมาเนี่ยมันจะเทรดอยู่วนอยู่ไม่กี่ตัวครับ แล้วก็ กลุ่มที่เป็นอย่าง Gulf Energy เนี่ยราคาหลังๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอย่างเงี้ยมันจะเทรดอยู่ไม่กี่ตัวเองมันจะวนอยู่ไม่กี่ตัวเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคิดจะ trading จริงๆเนี่ยผมว่าวนกลุ่มแบงก์กับกลุ่มไอ้ไม่กี่ตัวที่ผมพูดถึงนี่แหละนะครับจะเทรดได้นะครับ
อืม
จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ อ่ะ เราจะคุยอะไรกันต่อเนาะวันนี้ <coughs>
เมื่อกี้เรื่องเราทิ้งเรื่องอะไรนะเรื่องหุ้นกู้ใช่ไหม หุ้นกู้ผมให้ดูนิดนึงได้ไหมเผื่อพี่ม่อนก่อนที่ม่อนจะมีคำถามนะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมโชว์หน้าจอได้ไหมนิดนึงนิดนึงเผื่อมีใครสนใจจริงๆอย่างหุ้นต่างประเทศผมอ่ะก็ไอ้นี่อยู่นะ ก็อะไรนะหุ้นต่างประเทศก็จะเป็นพวก ส่วนใหญ่หลังๆมาเราจะไปเล่นจะบอกได้เลยว่าคนที่เทรดต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นถามเรื่องหุ้นเนี่ยที่ active จริงๆเนี่ยมันจะไป active พวก commodity นะ พวกอย่างเช่น silver อย่างเงี้ยแล้วตอนนี้มันหลังเล่นทองเนี่ยแล้วก็ อีกตัวหนึ่งอ่ะเขาเล่นพวก DApp ก็คือตัว Digital Asset กันนะมันใครที่จะ ฝึกเล่นหัดเล่น asset ต่างประเทศเนี่ยผมแนะนำให้ไปเล่นผ่านกองก่อนนะแล้วก็เล่นลักษณะอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งไปที่การเล่นที่ตัวเนี่ยจะยาก
ETF อืม
<laughs> ตัวจะยากเพราะข้อมูลเราไม่ค่อยมีแต่ถ้าเกิดไปที่กองเนี่ยจะง่ายกว่าใครที่มือใหม่ๆแล้วไปจับหุ้นเลยเนี่ยถ้าคุณจับถูกก็รอดไปแล้วจับผิดแล้วข้อมูลเราไม่พอเนี่ยบางทีตอนช่วงรายงานงบอาจจะมีปัญหา ส่วนใหญ่แล้วหุ้นต่างประเทศเนี่ยจะมีความเบี่ยงตัวสูงมากตอนที่รายงานผลประกอบการนะครับ
ค่ะอืม
ก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูนิดนึงฮะไอตัวอันนี้ให้เป็นอันนี้จะเป็นหุ้นกู้ของตัว Advance เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงในการเมื่อกี้ไปว่า
ค่ะค่ะค่ะ
Advance เองเนี่ยตัว หลังๆมาคนไม่ซื้อหุ้นไม่ซื้อหุ้นกู้มือหนึ่งเนี่ยไปซื้อมือสองผมให้ดูครับนี่ Advance อัตราดอกเบี้ยเขาอะคูปองอะ 2.69% นะครับอายุเขาเนี่ยครบอายุประมาณสักปี 31 ราคาหุ้นเมื่อกี้เนี่ยยิว 2.69 ใช่ไหมเขาซื้อขายเนี่ยคนยอมซื้อที่ราคาไหนฮะ เมื่อกี้ผมเห็นนี่ประมาณสัก ยิว มันขึ้นไม่ขึ้นละมันอยู่ที่ประมาณ 1.9 เองอะคือคุณยอมเสียยิวไปเยอะเหมือนกันกับราคาบอนด์เนี่ยฮะ 1.93 เองแสดงให้เห็นว่าตอนนี้นักลงทุนเองเนี่ย ไม่ค่อยคือกังวลน่ะมีความกังวลในตัวพวกบอนด์มือหนึ่งก็เลยไปยอมซื้อบอนด์มือสองแทน นะครับเอามาให้ดูครับนี่ที่คุย
อืม อันนี้ดูในกระดานไหนนะ
อันนี้ดูจากไทย BMA ครับ
เออเออเออโอเคโอเค
คือหุ้น มันจะมีหุ้นกู้มันจะมีหลายตัวเราชอบตัวไหนใช่ไหมเราก็จะไปเลือกเอาเลยว่า
อืม
Advance มีซีรีส์หลายตัวมากนะครับ
อ่า
ก็ไปเลือกตัวใหม่ๆมานะครับส่วนใหญ่แนะนำให้ไปเลือกตัวใหม่ๆอายุน้อยๆอายุน้อยๆอ่ะ เราก็ซื้อกันนะเพราะว่าถือยาวล็อกยาวไป
ค่ะค่ะ
นะครับเห็นไหมครับว่าคนเนี่ยยอมลดยิวตัวเองลงไปเยอะเลยแสดงให้เห็นว่าตอนนี้ตลาดบอนด์ไม่ค่อยดี
อืม เพื่อ อืม
ตลาดบอนด์ไม่ค่อยดี
ก็แบบ อันนี้ตลาดรองนะฮะไทยแบบ
ไปตลาดรองใช่ครับ
อืมคล้ายกับตลาดหุ้นนั่นแหละอืม
คือลูกค้า ใช่ฮะลูกค้าส่วนใหญ่บางทีเขาก็ กระชิบไปหาตลาดพวกนี้แหละ
เปลี่ยนมือ
คือซื้อชัวร์ๆกว่าอะไรอย่างนั้นนะครับแต่อย่างว่าครับ ซื้อบอนด์อย่างเช่น Advance เนี่ยคุณเห็นว่ายิวมันอยู่ที่ประมาณ 1.93 อะแต่ถ้าเป็นซื้อหุ้นกู้พันธบัตรรัฐบาลเองมันก็ ต่ำกว่านี้ไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> คือบางคนก็โอ้โหเดี๋ยวนี้หุ้นกู้เอกชนเนี่ยราคาบางทีดีๆลงมาใกล้ๆกับรัฐบาลกันเลย นะครับอารมณ์ประมาณนั้นต่างกันประมาณไม่ถึง 1%
ค่ะ
นะครับ
ได้นักลงทุนก็ลองเข้าไปดูแบบที่พี่อุ๊ดแนะนำเนาะเป็นไอเดียสำหรับคนที่นิยมซื้อหุ้นกู้นั่นเองนะคะ
ประมาณนี้ครับ ครับ ครับ ครับ
อ่ะก็เป็น
เป็นไอเดีย
มูลค่าใหญ่เหมือนกันนะที่นี่นี่มูลค่าใหญ่เหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
ก็ต้องเป็นพวก high net worth พวกรวยๆเยอะๆตังค์เหลือเยอะๆกันนะ
ใช่ครับใช่ครับเราซื้อบนซื้อยกล็อตด้วยเวลาซื้อทีหนึ่งนะครับ
50 ล้าน ต่ำสุดก็500,000 5 ล้าน
ใช่ใช่จะเป็นอย่างนั้น
ค่ะอ่ะ
ครับ
อันนี้อีกวงหนึ่งตลาดหนึ่งที่เขาบูมที่เขารู้จักกันนะ
อืม
ได้ค่ะพี่อุ๊ดขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะช่องทางการหาเงินต่อเงินก็ได้มากมายนั่นเองทุน